สาม นามกปป การกกณฑ ยัสมาทเปติพยมาทเตวาตถปาทานังธาตุนามานามุปสักขะโยคาทีสวาปิจะ รคณทานามิจิตังเยนะวาทัสนังทุงกรันติกัตถากาลนิมมานะตวาโลปาทิสาโยคาวิภัตังรปโยคะสุทธปโมจนะเหตุวิวิตปมานะปุพโยคะพนนาคุณาวจนะปัญหากถนาโทกากตุสุจายสธาตุกาโมอังโรจเตทางกรยเตวาตังสัมปทานังศิลาคหนุทาสปะทางราปิหากุธาทุหิโสสุยะราธิขาปจาสุนาอนุปติขินาปุภกตังโรจนัตถะตถาถาตุมาทางรมัฏฐะมัญญานาทังรปานินิคตยัตถกัมมานิอาศีสัทธสัมมุติพิยสัตตมยเทสุจาโยทางโรตโมกาสังเยนะวากยิงกระเตตังกังระนังยังกังโรติตังกัมมังโยกังโรติสกตาโยกังเรติสาเหตุยัสวาปังริคโหตังสามีลิงคเทปธมาอาลปเนจะกังระเนตติยาสหาทิโยเคจะกัตตังริจะเหตวัตเทจะสัตตมยเทจะเยนังควิกังโรวิเสสเนจะสัมปทาเนจตุทีนะโมโยคาทิสวาปิจะอปาทาเนปัญจมีกังรณเทจะกัมมเททุติยากาลทานมัจจันตสังโยเค กัมมปวัจนียายุเต คติพุทธิพุชาปาทาหังรากังราสยาทีนางกังริเตวาสามิสมิงฉัตถิโอกาเสสัตตมีสามิสังราธิปติทายาทาสขีปฏิภูปสุตตากุสเลหิจานิทางระเนจะอนาทังเรจะวจีทุติยาฉัตถินมัเทตติยาสัตมีนันจะฉัตถิจะทุติยาปัญจมีนันจะกัมมะกังรณานิมิตเทสุสตมีสัมปทาเนจะปัญจมยเทจะกาลภาเวสุจะอุปัทยาธิกิสรวาจเน มันดิตุสุเกสุตติยาจะอิตินามะกะเปกังระกะกะโปชัตโทกันโด กังระกะสุตังนิธิตัง